สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนจ๋า ปลาหมึก ปลาหมึกยักษ์นึ่งเพื่อนจ๋ากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเพื่อนจ๋าผักจำแล้วก็มีต้นหอมแล้วก็กระหล่ำเดินเพื่อนเด้อกรุบกริบ วันนี้มานางฟ้าพาแซ่บมาเนี่ยมาแบบว่าแต่งเป็นเจมิงเจมิงมิ่งเจมิง เดี๋ยวมันจะตกเทรนเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเพื่อน เป็นไงคือบอ เจมิงวันนี้เจมิงรีบมากเจมิงใส่เสื้อกับข้าง <laughs> ขี้ขานเพื่อน มาวันนี้ คือบอเหมือนไหมเพื่อนวันนี้แต่งเป็นเจมิง แอวกระดำอยู่ได้ มาเพื่อนๆมาโอเคเพื่อนๆจ๋าก่อนจะรับประทานเพื่อนๆจ๋าก็ฝาก ก็สวัสดีปีใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆเด้อสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักแม่ๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็ติดตามรับชมช่องช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะที่ตั้งแต่ทำคลิปมาสามปีกว่าเพื่อนๆจ๋าก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะปีใหม่ปีหกแปดนี้ขอขอให้เพื่อนๆนะคะมีความสุขมากตลอดปีตลอดไปนะนะจ๊ะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาขอให้ร่ำรวยแคล้วคลาดจากสิ่งที่ไม่ดีนะคะเพื่อนๆจ๋าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข มีเงินมีทองแล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนนะคะเพื่อนจ๋าโอเคเด้อสวัสดีปีใหม่จ้า มาสวัสดีปีใหม่แล้วอวยพรให้เพื่อนๆแล้วนะคะเพื่อนจ๋า ก็มารับประทานกันเลยค่ะวันนี้มาในโหมดเจมิ่งเจมิ่ง เดี๋ยวเจมิ่งช่างซ่อมพัดลมเพื่อนจ๋าวันนี้ เดี๋ยวมันจะตกเทรนเดินเพื่อนเดินมาเด้อมา แล้วก็ว่าเราก็แต่งคืออยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าก็งามกว่าเจมิ่งอยู่เด้อฮะ มาจ้ะจ้ะจ้ะขออนุญาตใช้มือนะวันนี้เจมิ่งรีบเจมิ่งใส่เสื้อกลับด้าน <laughs> มาคำแรกอาจจะกินกรุบกริบหน่อยๆเพื่อนๆเพราะว่า กินข้าวไปหน่อยนึงละ อืม อร่อย อึ๊บหนวดปลาหมึกเพื่อนๆ อืม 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 อันนี้ปลาหมึกนะเนี่ย เก๋ๆ อ่ะ อืม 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 อะไร ปลาหมึกยักษ์ <coughs> ซื้อมาโลนึงเพื่อน ตัวตัวละกิโล นึ่งแล้วเหลือนิดเดียว อืม สิงโตไปไหน อืม อือหือ ต้นหอม อืม อืม เจมิ่งปวดฟัน อืม เจมิ่งปวดฟัน อะไร อืม แต่ไม่กล้ากิน กินตัวเล็ก หนวดหมึก ใหญ่ๆ อันนี้เพื่อนนึ่งเอาเด้อเนี่ย เจมิ่งนึ่งเอา อืม เฮ้ย กระหล่ำก็กรอบ สองตัวกว่า เจมิ่งปวดฟัน อืม โอ้ย เพื่อนๆนี่นึ่งแล้วนะเนี่ย ไม่ได้ต้มนะนึ่งเอา เพื่อน จะเอาไว้ตำ ตำซั่ว ข้าวปุ้น อีกอีกคลิปหนึ่งอีกรอบหนึ่งเพื่อนเพราะว่า พริกหมด แต่พริกเบิด ตอนแรกว่า ตอนแรกว่าจะตำ ตำซั่ว แซ่บๆ พริกหมด ก็เลยหันมาแผ่น จิ้มจิ้ม อืม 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 เพื่อนอิ่มแล้วอ่ะ โอเคมันจะเจมี่อิ่มแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อเพื่อนเด้อเจมี่ขอตัวลาไปก่อนเพื่อนจ๋าจะไปเลี้ยงวัวต่อเด้อเพื่อนเด้อ ท่านเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้ค่ะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย